สวัสดีนะคะ คลิปนี้จะมาแบ่งปันนะคะ วิธีดูแลนะคะ ผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยที่ติดเตียงนะคะ โดยการนวดเท้าค่ะนะคะ ประโยชน์ของการนวดเท้าทำให้เลือดไหลเวียนนะคะ เป็นการไล่พังผืดนะคะ และเท่ากับเราได้นวดอวัยวะภายในร่างกายค่ะนะคะ บริเวณหลังเท้านะกำมือแบบไม่เก็บเล็บนะคะ ถูหลังเท้านะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ ใช้นิ้วหัวแม่มือเรานะคะ ถูคลึงให้ทั่วเลยค่ะนะคะบริเวณข้าง ตรงนี้นะคะ ฝ่าเท้าตรงนี้นะคะ จุดตำแหน่งตรงนี้เนี่ยคือเป็นกระเพาะ เราก็จะขับลมไล่ลมออกจากกระเพาะลำไส้บริเวณตรงนี้ค่ะนะคะ ใช้มือนะคะ ส่วนใครที่มีไม้ถูนะคะ เราก็ใช้ไม้ถูนะคะสำหรับใครที่ ไม่มีไม้นะบริเวณ น่องตรงนี้นะคะ คือเอ็นร้อยหวายนะคะ ผู้ป่วยที่นอนติดเตียงนานๆนะคะ ตรงนี้ขาตรงนี้จะลีบแล้วจะไม่มีแรงนะคะ เราก็จะกระตุ้นนะคะโดยการนวดนะคะ ก่อนที่เราจะนวดนะคะ แนะนำให้เราใช้นะคะ น้ำมันมะพร้าวนะคะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะถูบริเวณตรงนี้นะคะ นวดเน้นบริเวณน่องตรงนี้นะคะเอ็นร้อยหวายแล้วผู้ป่วยที่นอนติดเตียงหรือว่าผู้สูงอายุนะคะ ขาจะลีบขาจะไม่มีแรงนะคะ แล้วก็นวดบริเวณฝ่าเท้าค่ะ จุดตำแหน่งบริเวณฝ่าเท้าเท่ากับเราได้นวดหัวใจใช้นิ้วหัวแม่มือค่ะคลึงนะคะคลึงให้ทั่วเลยนะคะ1 2 3 4 5นะคะ6 7 8 9 10แล้วก็1 2 3นะคะ4 5 6 7 8 9 10นะคะแล้วก็เอาหลังมือกำมือแบบไม่เก็บเล็บถูนะคะ ในกรณีที่แม่ของเจนงไม่ได้ใช้ไม้นะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ไม้นวดนะเราจะแรงน้ำหนักเราจะสัมผัสไม่ได้กลัวว่าผู้ป่วยจะเจ็บหรือว่าผู้สูงอายุจะเจ็บ เราจะใช้มือค่ะนะคะถูบริเวณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะแล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทั้งหมด30ถูให้ทั่วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะดึงนิ้วค่ะ ดึงนิ้วยืดกระดูกค่ะ นิ้วโป้นะคะ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนางค่ะ แล้วก็นิ้วก้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้กำมือแบบไม่เก็บเล็บทุบไปบริเวณฝ่าเท้าเท่ากับเรานวดหัวใจนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมานวดอีกข้างหนึ่งนะคะ เราก็จะลงน้ำมันนะคะน้ำมันมะพร้าวนะคะถูนะคะนวดนี่ เน้นบริเวณที่บริเวณตรง เอ็นร้อยหวาย นะตรงนี้นะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อบริเวณตรงนี้แหละนะคะ คือตัวปั๊มเลือดเพราะว่า ผู้ป่วยนอนติดเตียงหรือว่าผู้สูงอายุเดินไม่ได้นะคะกระตุ้น เสร็จแล้วเราก็กำมือแบบไม่เก็บเล็บถูบริเวณด้านหลังนะคะ หลังฝ่าเท้า1 2 3 4 5นะคะ6 7 8 9 10 1 2 3 4 5นะคะ6 7 8 9 10แล้วก็1 2 3 4 5นะคะ6 7 8 9 10หลังจากนั้นเราจะใช้นิ้วโป้ค่ะนะคะลูดบริเวณตรงนี้ค่ะนะคะ ตรงนี้นะตรงนี้ก็คือกระเพาะนะคะกระเพาะผู้ป่วยหรือผู้สูงวัยนะ แล้วไม่ได้เดินนะคะนะจะรู้สึกว่าท้องอืดหรือมีลมในท้องเราก็ใช้นิ้วหัวแม่มือเราค่ะลูดตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะแล้วก็10ค่ะนะคะหลังจากนั้นเราก็กำมือแบบไม่เก็บเล็บนะคะถู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะแล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะเสร็จแล้วใช้นิ้วโป้เราค่ะนะคะถูคลึงให้ทั่วเลยบริเวณนะคะฝ่าเท้าทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าเท่ากับเราได้นวดจุดตำแหน่งตรงนี้ คือกระเพาะนะคะนวดกระเพาะตรงนี้ตรงบริเวณนิ้วก้อยข้างล่างนะคะตรงนี้คือปอดนะคะ เสร็จแล้วก็มาดึงนะคะ
O I
เดี๋ยวเหยียดค่ะ
H I.
ดึงนิ้วค่ะนิ้วโป้ง1 2นิ้วกลางค่ะนะคะแล้วก็นิ้วนางนิ้วก้อยนะคะ แล้วก็ดัดนิ้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะแล้วก็กำมือแบบไม่เก็บเล็บทุบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นวดแบบนี้นะคะเป็นประจำนะคะนวดตอนเช้าตอนเย็นเป็นวิธีออกกำลังกายให้กับนะคะผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยที่นอนติดเตียงไม่สามารถออกกำลังกายได้นะคะใครชอบคลิปนี้ก็แชร์ได้เลยนะคะขอบพระคุณค่ะ